ตอนนี้ก็กำลังจะมาเติมน้ำมันค่ะกำลังรอคิวกันอยู่ ทุกคนก็รอคิวกันอย่างนี้แหละค่ะ ถึงคิวเราแล้ว อยู่ต่างประเทศต้องเติมเองนะคะ ค่ะเมื่อเติมน้ำมันแล้วเราก็ไปจ่าย ที่ช็อปนะคะ ก็บอกหมายเลขเขาไป number 4 please.
Do you have a Woolies card?
Oh yes.
You got a discount on that one that takes it to 26.90.
Yep. พอเราเติมน้ำมันเราก็ใส่อย่างนี้แหละค่ะ
Do you need a receipt for that one?
Thank you.
All good.
นี่แหละค่ะ ที่นี่ว่าเติมน้ำมันแล้วก็ต้องมาจ่ายเงินเอง น้ำมันตอนนี้อยู่ที่ลิตรละ 96 เซนต์หรือก็ประมาณเกือบลิตรละ20 ลิตรละ20 บาทของไทยเรานะคะ ตอนนี้พอเราจ่ายเงินจ่ายบิลเสร็จแล้ว ก็มาที่รถค่ะ อยู่ต่างประเทศก็ต้องเติมน้ำมันเองนะคะ ที่นี่ ก็จะไม่มีใครโกงกันทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะว่าเขามีกล้องวงจรปิดจับตลอดเวลา แล้วก็พอเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์แล้วก็กลับมา ขับรถต่อ ถ้าเป็นเมืองไทยไม่แน่นะคะ ถ้าให้มาเติมเองไปจ่ายเองสงสัยต้องมีขโมยแน่เลย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะขับรถ ไปก่อนนะคะ เพิ่งเลิกงานค่ะ เลิกงานตั้ง5 โมงเย็นแน่ ได้ทำโอที ทำงานฟาร์มค่ะ ชีวิตเมืองนอกก็งี้แหละค่ะ ก็ไม่รู้จะเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง ที่นี่ทุกคนเขาก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์ไม่มีค่ะ เขาจะขับรถเก๋งกันทั้งนั้นแหละค่ะ ถือว่าเป็นรถประจำเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องมีรถของตัวเอง ถ้าจะไปทำงานรถเมล์เป็นไปไม่ได้ค่ะ มีความสามารถขับรถดูสิคะอ๋อลืมไปก็ทำงานฟาร์มนะคะ งานที่นี่ งานก็หายากมากด้วย โชคดีมากเลยที่มาดามเอได้งานทำค่ะ ทำไปเรื่อยๆล่ะค่ะ ลำบากนิดนึงก็ทำก็ส่งไปให้คนที่บ้าน ได้ใช้จ่ายบ้าง ก็มาที่นี่มาต่างประเทศก็ใช่ว่าที่จะสบายนะคะ กว่าจะผ่านด่านวีซ่าต่างๆนานาได้ก็อักเหมือนกันค่ะ จ่ายค่าวีซ่าต่างๆ โอ้แพงมาก กว่าจะสอบนู่นสอบนี่ผ่าน กว่าจะหางานทำกว่าจะพูดภาษาได้ ก็นานเหมือนกันค่ะ มาดามเอทุกวันนี้ก็ใช่ว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ได้แต่คุยได้แต่กับแฟนเท่านั้นแหละค่ะ ถ้าคุยกับฝรั่งคนอื่น งงมึนตึ๊บเหมือนกันกำลังเข้าซอง ไม่ถูกค่ะ เดินไปเอา fish and chip ต่อ ตอนนี้ก็เดินทางมาออเดอร์นะคะ มาออเดอร์ fish and chip ตอนนี้ก็รอคิวอยู่ค่ะ วันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวมาก ก็เลยต้องมาซื้อ Fish and Chip กันค่ะ ก็ออเดอร์ไว้แล้ว แต่ว่าเรามาเอาค่ะ I pick up for Jimmy, please.
The two fish and chips?
Yep.
Yes, $23. Thank you.
โอเค ตอนนี้ก็จ่ายตังค่ะ I know. I waiting here. ตอนนี้เขาก็ยังคงไม่ให้ลูกค้านั่งกินในร้านได้นะคะ ก็คือแค่ให้แค่มาสั่งเฉยๆค่ะมีอุปกรณ์อะไรครบ ตอนนี้พนักงานก็กำลังทำทอดปลาทอดเฟรนช์ฟรายให้เรานะคะ ที่นี่ฝรั่งเขาจะไม่เรียกเฟรนช์ฟรายนะคะ จะเรียก chip แต่บ้านเราจะเรียกเฟรนช์ฟรายกัน ตอนนี้ก็เรียกตัวแล้วค่ะ Thank you ค่ะได้แล้วค่ะ ค่ะ อย่างไรก็เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ มาดามไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ